บอกว่ามา2 ทุ่มมา3 ทุ่มแล้วทุกคน ใช่แล้วผิดพลาดหรือเปล่าอุ้ยพี่ตะกี้ คุณปล่อยไว้ข้างหน้านี้อย่างไรเนี่ยระเบิดมาเลยหรือเปล่าทำยูไอ้ดอกเยอะขนาดนั้นน่ะ
ลองดูบ้านยิงฮอปะ
เดี๋ยวขอดูก่อน
ไม่ใช่ น่าจะใช่
เราไปหลอยเก็บได้นะเดี๋ยวผมยิงให้ผมจะยิงไม่ให้แตกให้หมดเลยถ้าเป็นชุดด้านซ้าย เฮ้ยพี่ตะกี้ข้างล่างไม่มีบ้านนั่นน่ะ
ไม่มีเหรอ
เก็บได้ฟรีเลย มีชุดเต็มอยู่ซ้ายมีกี่ชุดเต็มอยู่ซ้าย
มีแค่ขวาน
เต็มสีแดงฮะ
บ้านเล็กเหรอ
ผมหามุมเล่นก่อน
ยิงแล้วเราชาร์จกล่อง
มันอยู่ซ้ายมืออะ
เห็นแล้วเห็นแล้วมอง
ลงไปติ๋มติ๋มเก็บกล่องได้อยู่นะมันดูไม่หมดหรอกถ้ามันลงไปผมจะยิงให้ นั่นเห็นไหมวิ่งอยู่ข้างล่างมันกำลังเก็บ airdrop อยู่ มันโยนเยอะจังล่ะ มันไปปล้นบ้านได้มาหรือเปล่า อุ้ยไม่ได้กี่
สองจาก
อุ้ย มันกล้ายิงผมวะมึงแคนอะไรเนี่ยฮะโอ้โหบ้านอย่างง่อยเลยฮะจริงๆไอ้ใครโดยดีเชื่อผมว่าไอ้แค่นี้คนไทย จริงๆผมมั่นใจเลยไอ้แค่นี้คนไทย คุณลองวิ่งวิ่งหลอนๆข้างล่างเผื่อเจอไอ้ตัวชื่อนี่เผื่อเจอไอ้ตัวชื่อไอ้นี่ เฮ้ยฝรั่งหรือเปล่าวะ เฮ้ยน่าจะฝรั่งวะ ฝรั่ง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  มันมีแต่คอมเมนต์ฝรั่งคอมเมนต์ด่านะ โดนด่าเยอะจังวะ
โอ้ชิต
ยิง M2 ไม่โดนผมเลยเนี่ย
มันตายหลังคาบ้านตายตัวหนึ่งนะ
อันนี้กี่ข้ามตายเหรอ
ตายหรือล้ม
ผมตายครับ
ใช่
ตายทั้งหมูทั้งหมาเลยครับ
ว้ายมันลูดคืนแล้ว
เดี๋ยวนี้เอาปืนมาหาพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปหลอยเองอีกรอบนึงเมื่อกี้ผมพลาดจุด ตายยังหมูมันมี M2 ด้วยถ้าตายจะรวยใช่พี่ บ้านมันง่อยมากนะบ้านมันอ่ะสองผนังถึงห้องของเลยถ้าข้างในเป็นไฮก็ ลูกบ้อง16กับ8ข้างในข้างนอก8ข้างใน16ครับแต่ถ้าตามประตูน่าจะบางหน่อย
Sorry
พี่ผมได้นะผมจะพาไปรูดหน้าเมื่อคืน
Help me
Masa gara-gara masalah sepele kau langsung ucap minta putus sepele.
มันบอกว่า เราทำไมถึงล่ามัน
Setiap hari kau tuduh sayang saya juga manusia.
ว่าทำไมเราถึงทำแบบนี้
ส่งรูปถ่ายคู่กับเสื้อให้แล้วนะครับ
เฮ้ย ใช่แล้วพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปดูให้ เอาแบบหล่อๆแจ่มๆไปเลยครับ พี่สาธิตนะครับเดี๋ยวผมไปกดดูครับพี่เดี๋ยวลองซีมเสร็จก่อนนะครับ เรามีสองคนว่ะบ้านมันบึ้มง่ายนะถ้าเรามาปุ๊บเราปล่อยมันเก็บของเข้าบ้านไปเลยอะแล้วเรามาปุ๊บเราจุกทางเข้าเลยแบบยัดทางเข้าอย่างเดียวได้นะผมว่าได้ เดี๋ยวผมไปสเกลบ้านมันก่อนให้มันเก็บของไปเลยฮะฝากไว้อีกสักครู่เดี๋ยวคิดดอก เพราะว่าบ้านมันไม่มีที่ยิงไงคือถ้าโดนยัดบ้องอะยังไงก็แพ้ครับ
เฮ้ยมันเรียกอะเหรอ
มินิสกิ ขอบคุณนะ10 ดาวด้วยครับพี่สาธิตเดี๋ยวน้องไปกดดูนะครับพี่ เดี๋ยวผมไปสเกลอันนี้บ้างก่อน มันคุยกันเหรอ
Masa gara-gara masalah sepele kau langsung ucap minta putus
หืม
ไม่กล้า M2 ยิงผมขึ้นปัด
sepele.
เลยนะ
Setiap hari kau tuduh sayang saya juga manusia.
อ้าว AK ผมยังอยู่ครับ ขอบคุณครับพี่เต้าหู้ทอด50 ดาวขอบคุณมากครับผม
A fucking HK.
ไปติ๋มกันติ๋มกันติ๋มกัน ขอบคุณดาวด้วยนะไม่ใส่ข้อความเหรอ
Yeah, okay. Someone's outside, yeah.
มันคุยกับใคร
คุยกับคนในบ้าน
Fucking 69 grenades.
ผมว่า easy เลยแหละหลังแน่จริง2ประตูเหรือมั้ง
มันไม่รู้จัก Discord PS หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ช่องแจ้งช่องแจ้ง
ผมได้ยินเสียงอะไร1ประตูแล้ว ปิดเปิดแล้วก็ปิด เดี๋ยวถ้ามันออกมาผมจะรูดหน้ามันสักตัวหนึ่งก่อนดูว่ามันชื่ออะไรบ้างแต่เป็นฝรั่งแหละ
ที่มันเรียกเราไง ตัวหนึ่ง
ไอ
ไอ
ไคโน XD
รัสเซียรัสเซียแมนอะ
เปิดประตูอีกแล้ว ข้างในเหมือนจะมีสัก2ประตูหรือเปล่าเอ่ยข้างนอก1ประตูไฮ ต้องจัดแล้วครับเอาถ้าจัดหลังนี้ก็ซีฟูสัก8ลูกก็น่าจะแตกแล้วจริง ตามประตูอย่างเดียวอะ
แปดเหรอ
ไปเลยครับไปเลยเข้า มา
Are you going to camp me right there outside, boy?
ไม่มีคน ครบอ่ะ ครบแหละแต่ครบแล้วตาย
ก็ต้องเอาเป็น ให้มันเปิดอันนี้ดูเปิดอันนี้ดู มองไม่เห็นหรอกอยู่ต่ำจากคนสวยเปิดมันจะรูดหน้าให้เดี๋ยวจะดูแปลนในบ้านด้วยเป็นยังไง เป็นแปลนเลี้ยวครับแปลนเลี้ยวข้างในเป็นแปลนเลี้ยว น่าจะเป็นห้องฝั่งขวา ได้นะ easy มากเลย
จะเอาบิวไปเลย ฝั่งเดียว
แต่ข้างในนี่ต้องเป็นบ้องอะครับเพราะถ้า C4 วิ่งไปแปะมันน่าจะเสียเปรียบอะ C4 แปะตี้ตี้ตี้แล้วก็บ้องยัดตึบตึบตึบตับตึบตับตึบตับ ได้มิสกิมาเราโชว์แบบ two raid กันหน่อย duo raid duo raid
C4
เอา C4 8ครับลูกบ้องสัก10
10โอเค
แม่บ้อง2อันเลยนะช่วยกันยัด2คนเลยซุบซับแบบไม่ต้องให้มันสู้
บวกบวกไหมหนึ่งเสร็จแล้ว
วีวันมาช่วยพี่เดชบ้านสักแป๊บนึงเร็วมาช่วยพี่เดชบ้านแป๊บนึง เข้ามาก่อนเด้กดเข้ามาก่อน
อาจารย์อังกฤษไม่อยู่
เร็วมาช่วยพี่เดชบ้านก่อน3เนี่ย3รุม2เนี่ย
แค่
รับเพิ่มด้วยนะครับได้ครับพี่ แคนอะไรมันไม่มีแคน มัน เอาบ้อง มา
Couldn't take my last hope.
มันเอาบ้องมามันเอาบ้องมา ตายอีกไอ้รัสเซียแมน
เฮ้ยโหดเกิน
ดักฟาร์มของอยู่หน้าบ้านมันเนี่ยสนุกมากเลยนะ
MG4
มันเอาของมาตกไอ้ผม2รอบ3รอบ2รอบไปเลย
เขาขาดอะไรเนี่ยรถ
ก็ขาดเทคแคทครับ C4
แท็กมีค่ะ
จัดการแล้วจัดเลยสวยๆ
หาลูกเกด
วานเข้ามาก่อนเด้เร็ว
เฮ้ยน้องน้องโดนแบนอ่ะมันบอกว่าน้องโหดเกิน
มันพูดผิดหรือเปล่ามันว่าเราโง่เกินไปหรือเปล่าลูก
<laughs>
เร็วมาช่วยพี่อย่าให้พี่มีน้ำหู
บ้านพี่ฝนตกไหม
ไม่นะบ้านพี่ฝนลอยขึ้นจากน้ำ
โอ้ my god
พูดจริงๆพูดจริง
G4 เท่าไหร่นะ
คนดูพี่
C4 8ครับลูกบ้อง10
8
ลูกบ้องเอามาเผื่อยัดเฉยๆครับเพราะมันต้องยัดสู้อ่ะ
ห้า
วันเร็วๆเข้ามาพี่จะเหลือบ้านนี้ก่อน
เขาอยู่ใจเย็นๆ
ช้าจริงๆเลยเก็บเฉยเอ้ย
พี่ไปบอกคอมน้องสิ
มันน่าจะชอบซื้อ M2 มามากกว่ามัน trade นะผมว่ามันจะ trade นะมันบอกว่ายาก มันถามว่า you wanna trade บีวันออนไลน์แล้วเอ๊ะไปหามินิสกิแล้วจัดชุดเต็มมาหาพี่ เอ้ยเองไม่ต้องจัดเต็มเองทีพีอาร์พี่เลยทีพีอาร์พี่เลยพี่มีชุดเต็มให้มา
พี่มีใช่ไหม น้องไม่ต้องใส่ชุดเต็มน้องก็โหดพี่
มาอะไรก็มาเลยมา
ยังไม่ได้วอร์มเนี่ย
ไม่ต้องวอล์กช่วงมีหลับหูหลับตาให้มันยิงซะหน่อย
ได้
สวัสดีคุณเบนซ์ชินวัตรครับผมรับเพื่อนให้ก่อนใครที่ add เพื่อนออกมาผมรับให้เนอะ เดี๋ยวเรารอลูกบ้องจากมินิสก้านะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมลืมไอ้โคโค่ไว้หิมะนี่หว่า ดูว่านะ
พี่ไม่ใส่เกราะเหรอ
เอา AK หรือ LR
โอเค
ยาคิดเอานะ
อืม
โอเค
ลูกป้องเรียบร้อย ไม้อยู่ไหนเนี่ย
H M D I
สวัสดีคุณเฉลิมศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ไหนมันเอ้ย
โอเคพร้อมไปแล้ว
มาแล้วแม่บ้องสองอันนะ
พร้อมไหม
มา บ้านไหนอะพี่บ้านนี้เหรอ
ได้
แม่บ้องสองนะ
อือฮึ
มาเลยครับมาเลยมาเลยผมพร้อมแล้ว
บ้านไหนอะพี่โจลิง
ใกล้ๆนี่เลยลูก
อย่าบอกอันนี้นะ บ้านไม้เนี่ยนะ
ถ้าผมรับเพื่อนหมดแล้วนะครับผมยังไม่รับเพื่อนใครอีกเหรอ แอดมาได้เลยครับ
พี่ไม่รับน้องอ่ะ
Facebook การที่ตาหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่
ขอทีโฟนะ โยนเลยโยนเลยโยนเลย วีวันเอามิสกิเอานี่ไป วีวันคุมนะมิสกิกับพี่ยิงบ้อง
โอเค
นี่อยู่ไหน
น้องมาถูกบ้านมันเนี่ยบ้านเด็กไฮอ่ะกึ่งเหล็กไหม
ตรงมาตรงไปตรงไประวังนะระวังจะมีคนอยู่บนเขามีคนหนึ่งที่ตามเราอยู่แต่เมื่อกี้พี่ลืมมันไว้หิมะไม่รู้วิ่งกลับมายัง
<laughs> มีลืมเนี่ยเหรอ
ก็มันวิ่งตามพี่ทุกที่เลยเมื่อกี้พี่ไปพานไปหิมะแล้วพี่ก็ลืมมันไว้
ใช่ไหมอันนี้เราอยู่ทะเลทรายเนาะ
มันก็ต้องเสียเวลาวิ่งกลับอีกรู้ว่ามันท้อแล้วก็ไม่รู้นะ มันเข้าไปมันเลี้ยวขวานะครับ
จะยิงนะ
ยิงนะยิงเลย อีกลูกหนึ่งฮะยิงเลย อีกลูกหนึ่งครับมีอีกไหมกลับไปเลย stop อีกลูกหนึ่งฮะยัดมาเลยยัดมาเลยยัดมาเลยผมจะยัดเข้าไหนละ
ยัดตรงไหนตรงๆเลยเหรอ
ยัดยิงก็ตรงๆแล้วมันอยู่ประตูมันอยู่ซ้ายอ่ะ ไม่ต้องละนี่กี่ไม่ต้องละได้ของละได้ของละเข้ามาแล้วเข้ามาเลยเดี๋ยวจะเจาะประตูนี้ ผมสั่งเคลียร์วิวนะเข้ามาเข้ามา ได้ของหมดเลยอ่ะ เยอะอยู่นะ
ใส่ประตูก่อนดิพี่ใส่ประตูก่อน
ดูว่าคุมข้างนอกก่อนนะไม่ต้องเข้ามานะ
โอเคคุมอยู่
ถ้ามันมีโต๊ะสองนี่เหรอ ทำประตูไฮไม่ได้
มีอะไรบ้างขอดูในกล่องหน่อยว้าววู้ลูกฟ้าสองก็แตกลูกปกติสองก็แตกครับบันไดครับยาครับประตูคู่นี่ประตูคู่โอ้คอมเพนเนนต์นี่คอมเพนเนนต์กล่องนี้กล่องเล็กก็มีพวกเกาะครับผมแล้วก็เอาที่นอนที่นอนมาเนี่ย แล้วก็มี
นี่มีล็อกเก็ต12
โอเคฮะล็อกเก็ต
กล่องนี้
12ครับผมแล้วก็กระสุนดำอีก2 stack แล้วก็แม่บ้องถ้า M2 มันหายว่ะ
ลูกไฟ8
ซันเฟอร์หมื่นกว่าคุ้มยังไงก็คุ้มครับแต่เสียดายไม่ได้ตัวมันด้วย M2 มันเอาหนีไปอ่ะ แล้ว
มันหนีตอนที่มาทีพีน้องป่ะ
มันหนีหรืออะไรมันเล่น
หรือว่า M2 ไม่ใช่เจ้าของบ้านหรือเปล่ามันมาแค่มาข้างบนเฉยๆหรือเปล่า
M2 ดูไม่ได้อยู่ในบ้านนะ
มัน
เพราะตอนที่มันยิงผมอะมันอยู่ข้างนอกไง
นึกว่าคนอื่นนะพี่
ถ้ามันยิงจากในบ้านน่าสงสารน่าสงสัยหน่อยฮะ หลอดไม่แตกสักทีรอจนตาแห้งแล้วนี่มีแต่คนอยากได้เสื้อตัวใหม่อะจริงๆเสียแม็กกี้อย่างเงี้ยมันเสียแม็กกี้บอกแฟนอยากได้จริงเจ๋วจริงๆนี่ให้ดูเสื้อเวลาหลอดแตกเราแจกเสื้อนะครับนี่รอบนี้เป็นแบบดำๆดุๆหน่อยนะผมอยากได้แบบดำล้วนนะครับมันจะได้แบบ แจ่มๆไงทำแบบสีสันมาเยอะแล้วรอบนี้ขอแบบดุๆหน่อย ให้แบบผู้ใหญ่เขาใส่ได้ด้วยใช่ไหม ผมเต็มแล้ววิวัฒน์เข้ามาเก็บของได้ลูกพี่เต็มหมดละ
โอเค คนเริ่มมานะแต่ไกลอยู่
มันไม่มายุ่งกับเราหรอกมั้ง
เสียดายพวกกระสุน
เมื่อกี้มีลูกว่องครับใช่ครับพี่เดี๋ยวผมจะเก็บเอาครับ
มีฮอมา นี่หรือบ้านมัน
นี่แหละท่านขุนบ้านมาโยนไอ้ดอกมาของในบ้านมีแต่ขอโยนไอ้ดอกมา
เก็บพวกไอเนี่ยกระสุนเสียดาย เอาไว้เล่น
เรดบายมินิสกิ สวัสดีจากกัวพาวนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมเผาของก่อนมันจะได้แยก stack ได้นะครับ
นี่ซันเฟอร์ที่ได้เหรอ
ยังไงใครอยาก add เพื่อน Facebook ผมนะเดี๋ยวผมเอาFacebook ผมปักหมุดให้นะครับนี่นะ Facebook ผมเนอะ add Facebook ผมมาได้นะครับ เซิร์ฟรีเหรอเซิร์ฟรีเมื่อวานตอนเย็นครับเมื่อวานตอน5 โมงเย็นครับเซิร์ฟรีเซิร์ฟผมวิบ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 นะฮะ คนมาย่างคนมาย่าง
หมดแล้ว
หมดแล้วทำไงต่อทีนี้ฮะ
พี่ซกเล็ก มีเหล็กไหม
มี 3,000อ่ะ
ทำสามอัน อ๋อ 3,000 อ่า
3,000 3 อันซื้อถั่วงอกว่าผัดเหนื่อยลูก หมดแล้วเนาะ
มีคนมาง่ายบ้าง นี่นะ
ปล่อยมันปล่อยมันเรารอ
พี่ต้องไปเอาไอ้นี่หน่อยดิ
อันนี้แล้วกลับก็ได้อะไร
ซ่อมปืนให้หน่อยเนี่ยอเล็ก ซ่อมปืนจะแตก โอเค เฮ้ยนี่มันลายสุดโหดปะนี่
สุดๆอะทุกคนเดี๋ยวซกเล็กจะลง stream ไหมนะครับแอปแล้วผมรับให้นะครับผมลง stream มาเนอะจ้าโมงเย็นเลยครับอีก8 นาทีนะเดี๋ยวผม ต้องไป
What I can tell that you're an asshole.
ซื้อกับข้าวมากินตอนเย็นก่อนเดี๋ยวเจอกันช่วงนี้จอนประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มเวลาประมาณนี้แหละครับทุกวันนะ stream ทุกวันครับผมยังไงก็อย่าลืมมาดูกันได้ตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ใครไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยเจอกันคืนนี้นะครับบ๊ายบายลง stream ก่อนนะครับวันนี้พี่ชายปริญญาครับพี่น้องลง stream แล้วครับพี่ <laughs> See you นะครับผม
เลยมากเลย
รอโฮมเลยนะ
อะไร
โอ้
ว่าไง
ทำอะไรอยู่
กำลังพามิสกิเรดบ้าดิคนโหดอะ
แล้ว stream ป่ะ
stream อยู่เนี่ยอย่าเพิ่งด่าใครนะรอก่อนอีกสักครู่เดี๋ยวปิดคอยด่า
อ๋อโอเคโอเค ก็ด่าไอวีวันซะหน่อย
<laughs>
เออธรรมดา
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนี่ยมาถึงก็จะหาแต่คนด่าอย่างเดียวเลยรอก่อนสิ